ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้า
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะ วันนี้พี่แว่นมีหูฟังจาก SteelSeries มาให้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือ SteelSeries Siberia 200 นะฮะ ก่อนหน้านี้พี่แว่นรีวิว Siberia ร้อย Siberia ร้อยห้าสิบ ไป รอบนี้เป็น Siberia 200 เอาง่ายๆ Siberia 200 จะมาแทน Siberia วี สาม ที่เป็นอนาล็อกนะฮะ อ่า Siberia ร้อยกับ ร้อยสิบ เนี่ยรู้สึกว่าเป็นแทนอะไรนะคีรอส Raw อ่า Siberia Raw นะ แล้วก็ Raw Prism Raw นี่คือ Siberia ร้อย Raw Prism นี่คืออ่าร้อยห้าสิบ ไอ้ตัวเนี้ย 200 คือคือ Siberia วี สาม ส่วน Prism เนี่ย วี สาม Prism เนี่ยก็เดี๋ยวรอว่าจะเป็นรหัสอะไรนะ โอเค เจ้าตัวเนี้ยมีหลายสีมาก แต่สีที่แว่นได้มาก็จะเป็น ณ ตอนนี้ก็จะเป็นสีมาตรฐานเลยครับผม คือขาวแล้วก็ดำนะ นี่คือกล่อง ฝั่งนี้อะไรเอ่ย ดำ ฝั่งนี้ขาวนะฮะ อ่ะ ดูดำกันอยู่ฝั่งนี้ หน้ากล่องก็เขาใช้ธีมในการดีไซน์ใหม่ฮะ นั่นคือ Rise to the Challenge นะฮะ ก็เป็นธีมนี้ฮะ ดำส้ม เราก็จะเห็นแบบ อ่า artwork ก็จะคุ้นหูคุ้นตากันนี่ฮะ Siberia 200 เนาะ ปึ๊บ ด้านหลังก็อธิบายโน่นนี่นั่นนะฮะ อธิบายโน่นนี่นั่นเยอะ แล้วก็ด้านใต้ก็จะมีสเปคนะฮะ เดี๋ยวคีรอสซูมให้ดู เดี๋ยวแว่นอ่านให้จากอีกกล่องหนึ่งนะฮะ สเปค ย่านรับเสียงในคล้ายๆเดิมนะฮะ สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์ Impedance สามสิบสอง โอห์ม แล้วก็มี sensitivity ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เดซิเบล นะครับผม แล้วก็มีไมค์ อ่า อย่าลืมสังเกต อ่า ย่านไมค์เนี่ย ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่นหกพัน เฮิร์ตซ์ ก็ถือได้ว่าแตกต่างจาก Siberia วี สาม ค่อนข้างพอสมควรนะฮะ ที่มีเหมือนก็คือย่านรับเสียงที่มีเหมือนกันเท่านั้นเอง นอกนั้นต่างกันหมด ที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือค่า sensitivity ครับ ถ้าจำไม่ผิด วี สาม อยู่ที่ แปดสิบ แต่เจ้าตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นหมายความว่าในการเร่งที่ความดังเท่ากันอ่ะ เจ้าตัว Siberia 200 จะดังกว่า วี สาม เพราะว่า sensitivity เยอะกว่านะฮะ แล้วก็ดอกลำโพงเป็น ห้าสิบมิลลิเมตรแล้วนะครับผม driver ของเขา โอเค ในกล่องจบไปแว่นอธิบายคร่าวๆ จะได้จะได้ทราบชัดๆว่ามันมีอะไรต่างนะฮะ ภายในแพ็กเกจก็จะมีมีมาให้นี่ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์ใส แล้วก็จะมีเอ่อในสติกเกอร์ใสนะฮะ แล้วก็จะมีไอตัวอะแดปเตอร์ที่เปลี่ยนจาก พี ซี ไปเป็น mobile สีขาวสีดำมันให้มาอันเดียวนะ กล่องสีดำก็คือกล่องสีดำนะ อ่ะ อันนี้พอดีแกะมาใช้มาลองดูแล้วฮะ นี่ ก็ง่ายๆครับ เสียบเข้าไปไมค์หูฟังแล้วก็เอาออกมาก็จะเป็นสามบั้ง เอาไว้ใช้กับ mobile พอใช้กับ mobile ปุ๊บก็สามารถใช้งานไมโครโฟนอะไรได้ปกตินะ มีแถมมาให้ แต่ไม่มีที่เพิ่มความยาวของสาย ปกติ SteelSeries เนี่ยจะมีไอมาเป็นก้อนเป็นถุงนึงอะเนาะเป็นเพิ่มความยาวของสาย สายของเจ้าตัวเนี้ยจะยาว หนึ่งจุดแปด เมตร Gold Plate นะฮะ เป็น Gold Plate ไล่มาปึ๊บ สายมันจะแบบเด้งอ่ะ อ่า ขยำแล้วมันเด้ง นี้ป้องกันการพันกันของสายนะฮะ ไล่มาก็จะเจอ Inline Controller ครับ นี่ฮะ เปิดปิดไมค์ Volume up Volume down แค่นี้นะฮะ ไหลไปไหลไปไหลไป ก็จะมีมาบรรจบที่หูฟังด้านซ้ายตรงนี้มีพลาสติกนะฮะ แกะออกได้ อันนี้พอดีพี่แว่นไม่ได้แกะนะฮะ ก็จะเจอกับหูฟังด้านซ้าย ซึ่งประกอบไปด้วยตะแกรงไมโครโฟนที่แบบหุบแล้วก็ออก หุบแล้วก็ออกได้นะฮะ นี่หักได้อย่างนี้ ตามทิศทางของปากนะ เจ้าตัวนี้จะแตกต่างจาก Siberia วี สาม เขาย้อนกลับไปเหมือนเจ้าตัว วี สอง วี หนึ่ง เนาะ เป็นตะแกรงเหล็ก ตัว วี สาม เนี่ย เป็น วี สาม ธรรมดา หรือว่า วี สาม Prism เนี่ย ตรงตรงตะแกรงตรงนี้เขาจะเป็นพลาสติกเลยฮะ ถ้าสังเกตดีๆ แต่เจ้านี้กลับมาใช้ตะแกรงเหล็กละ แล้วก็พ่นสีดำนะฮะ มีโลโก้ SteelSeries ครับ ตัวนี้เป็นสีดำครับ เขาเลยเล่นโทนสีดำส้มเนาะ นี่ นี่ฮะ ด้านขวา หูฟังด้านขวาก็คล้ายๆกันแค่ไม่มีไมค์แค่นั้นเอง ตัวนี้ไม่มีไฟนะฮะ เสียบอนาล็อกไม่มีไฟ นี่ ตรงที่ครอบหัวครับ ด้านใต้ก็จะเป็นสีส้มนะฮะ โอเค เราดูกันคร่าวๆนะ เดี๋ยวให้ดูสีขาว สีขาวด้วย ที่จริงมันมีหลายสีนะ อาจจะเห็นในภาพ artwork การโฆษณาของทางเพจ SteelSeries หรือว่าในข่าวสารอะไรต่างๆ ทั่วไปได้แล้วนะฮะ แต่ตัวที่แว่นได้มาก็คือขาวกับดำ นี่ ear cup เป็นหนังครับ แต่หนังข้างในก็แอบมีสีส้ม เหมือนกันกับสีดำนะ เหมือนกัน ear cup นี่เหมือนกันครับ ไม่ได้เล่นแบบโทน two-tone ฮะ เป็นหนัง โอเค เดี๋ยวแว่นลองใส่ให้ดูปึ๊บ ก็กลางๆไม่หนีบแล้วก็ไม่ไม่เบานะฮะ ค่อนข้างกระชับ ด้วยความที่ ear cup เป็นหนังเนี่ยทำให้ตัดเสียงภายนอกได้พอสมควรประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองฟังเสียงไมโครโฟนกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัว Siberia 200 ตัวนี้ครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว Siberia 200 นะฮะ พี่แว่นเชื่อมต่อแบบอนาล็อก เสียบเข้ากับอ่าอ่า sound card เขาเรียกว่า sound card onboard ของทางอ่า พี ซี ของพี่แว่นเลยนะผม แล้วก็เร่งความดังไว้ที่ แปดสิบ นะครับอ่าเลเวลอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็ เดซิเบลเร่งเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เดซิเบลนะฮะ ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ Siberia 200 ครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัวไมโครโฟนของ Siberia 200 ตัวนี้ ก็ถือว่าพี่แว่น ให้คำว่าดีขึ้น ดีขึ้นจากรุ่นผ่านๆมาแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าโอเค ถือว่าเป็นการพัฒนานะฮะซึ่งตอนนี้พี่แว่นจะสรุปละแล้วก็จะพูดถึงเรื่องตัวเสียง character เสียงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ คงเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือเป็นเสียงแฟลตแต่เป็นเสียงแฟลตที่เต็มไปด้วย ทุกย่านที่แบบอพอดี ในการฟังเพลงและการเล่นเกม หรือว่าการดูหนังอะไรพวกนี้ถือว่าพอดีเพราะว่าเจ้าตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้าง overall ฮะจากพี่แว่นบอกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ขายดีที่สุดของ SteelSeries แล้วนะ พี่แว่นเอาไปเทียบกับเจ้าตัว วี สาม เก่าพี่แว่นมองว่าตัวลำโพงอ่ะ การให้เสียง ดีขึ้นดีกว่าเดิมสเปคอย่างที่แว่นอธิบายตอนต้นคลิปว่าอาจจะเท่ากันที่ย่านรับเสียงแต่นอกนั้นเนี่ยดีขึ้นหมดเลยทั้ง sensitivity ที่ทำให้แบบลำโพงเนี่ยดังขึ้น นะฮะแล้วก็ดอกลำโพงที่ ห้าสิบมิลลิเมตรด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นดอกที่แบบ ค่ายใหญ่ๆ Gaming Gear ใหญ่ก็ใช้ดอกนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไมโครโฟนก็เสียงพี่แว่นว่าเสียงโอเคขึ้นนะถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะพี่แว่นแอบแอบรู้สึกว่าเจ้าตัว ไม่รู้ว่าจะเรียกตัวนี้ว่าอะไรดี เจ้าตัวเนี้ยอันนี้มันเป็น full size อะเนาะใช่ป่ะปึ๊บเจ้าตัวเหล็กตรงเนี้ยมันดูแน่นหนามากขึ้นด้วยนะฮะโดยรวมพี่แว่นขอสรุปว่ามันดีขึ้นจากเวอร์ชั่นเก่าละกันนะฮะเจ้าตัว Siberia 200 เนี่ยแต่ที่อยากจะเตะนิดนึงอะก็คงเป็นเรื่องสายที่เขาให้มา หนึ่งจุดแปด เมตรโอเคมันอาจจะอาจจะพอนะ อาจจะพอ แต่เขาน่าจะให้ไอตัวเพิ่มมาให้ด้วยอ่ะหมายถึงแบบแจ็คต่อเพิ่มความยาวเพราะว่าบางคนอาจจะวางเคสไว้ข้างล่าง นะฮะ คีย์บอร์ดอาจจะไม่ได้มี hub ที่มันเสียบไอ้พวกนี้ได้ แต่แว่นเข้าใจเขานะเดาเดาว่าเข้าใจว่าเขาออกแบบมาเพื่อ mobile ด้วยบางทีเอา สะพายไปข้างนอกเงี้ย สายยาวเทอร์ล่ามันก็ไม่ใช่เรื่องนะผมแต่นี่ก็เป็นข้อ อ่าข้อ สังเกตเล็กๆน้อยๆจากทาง FPSThailand แล้วก็พี่แว่นแล้วกันนะฮะ โดยรวมถือว่าโอเคครับถือว่าอัปเกรดได้ดีมากๆฮะสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจเจ้าตัว Siberia 200 ฮะมีหลายสี มีหลายสีมากๆ ไม่มีเฉพาะสีขาวกับสีดำ เห็นมีเขียวมีชมพู มีเทา มีอะไรด้วยเยอะเยอะมากมาย ไปดูได้ที่เพจ SteelSeries Thailand นะผม โอเค ตอนนี้มีวางขายที่ร้าน Gaming Gear ชั้นนำแล้ว อาจจะทยอยทยอยมาให้ครบทุกสีนะฮะ โอเค วันนี้พี่แว่นกับ SteelSeries 200 ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ก็คงไม่เจอ
จะชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับ อีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร